วันนี้พ่อบ้านจะพามาทำไข่เค็มไว้กินเองครับ ทำง่ายๆ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 4 วัน เราก็จะได้กินไข่เค็มที่แสนอร่อย ไม่ต้องไปซื้ออีกต่อไปครับทำง่ายมาก เนี่ยครับ ไข่เค็มของพ่อบ้านมันจะไม่เค็มมากนะ แค่มีรสเค็มแล้วก็กินกับข้าวเปล่าได้เลย เนี่ยครับ ไข่แดงจะเยิ้มๆแบบนี้เลย มาดูขั้นตอนการทำครับ เริ่มต้นเราก็ไปเลือกไข่มาครับ จะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ เอาไข่ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะเอาไข่ที่เราล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วเนี่ย มาแช่ในน้ำส้มสายชูครับ เราจะแช่เป็นเวลา 5 นาทีครับ หลังจากนั้นเราจะกลับไข่แช่ต่ออีก 5 นาทีครับ จากนั้นเราจะเตรียมภาชนะใส่เกลือไว้ครับ เราจะเอาไข่ที่แช่แล้วเนี่ยมาคลุกกับเกลือครับ เนี่ยครับ เราใช้เกลือถุงแบบนี้ในการคลุกนะครับ พอเราแช่ไข่จนครบเวลาแล้ว เราจะลูบเอาเยื่อหุ้มเปลือกไข่ออกครับทำให้เปลือกเขาบาง เพื่อเกลือจะได้ซึมเข้าไปได้ง่ายครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะนำเข้าไปคลุกเกลือที่เราเตรียมไว้ในภาชนะคลุกนะครับ คลุกรอบๆเนี่ยครับ จนหมดจากนั้นก็วางไว้ในภาชนะแบบนี้นะครับ ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่เราจะทำเหมือนกันเลยนะครับ ลูบเอาเปลือกที่หุ้มไข่ออกแล้วก็เอาไปคลุกเกลือครับ จากนั้นไปวางไว้ในภาชนะที่เราจะเอาไว้เก็บไข่เค็มนะครับ ใช้กล่องธรรมดาเนี่ยครับ เอาเกลือรองที่ก้นกล่อง จากนั้นเราก็โรยเกลือที่เราคลุกเมื่อกี้ครับ ลงไปแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติครับ เราจะปิดไว้อย่างนี้เป็นเวลา 4 วันครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูกันครับ พอครบ 4 วันแล้วเรามาเปิดดูครับ เนี่ยครับ ไข่ของเราแค่ 4 วันเราก็จะได้กินไข่เค็มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองไปต้มดูนะครับ เนี่ยไข่ของเราก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เกลือเขาซึมไปเรียบร้อยแล้ว แค่ระยะเวลาแค่ 4 วันเอง เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มเป็นเวลา 10 นาทีครับ เราจะจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดเป็นต้นไปนะครับ เป็นระยะเวลา 10 นาที เดี๋ยวเราจะลองตอกดูครับ ไข่ที่เราไม่ได้ต้มนะ เราจะดูไข่แดงข้างในเป็นยังไง เนี่ยครับ ไข่แดงของไข่เป็ดก็จะเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ใครจะเอาไปทำขนมก็เอาเฉพาะไข่แดงเนี่ยครับไปนึ่ง ก็ไปทำขนมต่อได้เลย ไปทำพวกไส้ขนมต่างๆ ใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับ ไข่แดงเขาเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เลย รวมทั้งไข่ไก่ด้วยก็เป็นเหมือนกันครับ มาดูไข่ต้มของเราครับ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำเย็นครับ เพื่อน็อกให้เขาไม่โอเวอร์คุกเกินไปนะครับ อันนี้จะลองเจียวให้ดูครับว่าไข่เค็มของเราที่ทำไว้เนี่ยมันจะเป็นไข่ดาวได้ไหมเนี่ยครับ มันก็สวยงามดีนะครับ กระทะพ่อบ้านมีแต่กระทะแบนๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไข่ดาวก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยครับ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เดี๋ยวจะลองมาผ่าดูครับ ไข่ที่ต้มไว้เป็นยังไง เนี่ยครับ ไข่เป็ดของเรา ไข่แดงก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับว่าเขาจะเค็มจัดหรือเปล่า เนี่ยครับ ไข่แดงก็ยังดูดีมากเลยนะครับ รสชาติออกมันๆเค็มนิดๆครับ ไม่ได้เค็มมาก กำลังดีเลยครับ กินกับข้าวอร่อยเลยครับ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่รสชาติเดียวกันเลยครับ ไม่ต่างกันเลยครับ เนี่ยครับ ไข่ขาวกับไข่แดงสามารถกินกับข้าวเปล่าธรรมดาได้เลยครับ ไม่ต้องกินกับข้าวต้ม ส่วนไข่ที่เราทำเป็นไข่ดาว ไข่แดงเขาก็จะเยิ้มๆแบบนี้ครับ จะออกมันๆเค็มๆ กินกับข้าวสวยอร่อยเลยครับ ไม่ได้เค็มจัดครับ ลองไปทำดูครับ ไข่เค็มทำไม่ยากครับ เราต้มเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้กินได้เลยครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมลองไปทำดูนะครับ